เอาละครับวันนี้ก็จะมาสอนลง mod นะครับ ทุกคนก็กดเข้า Play Store ไปนะครับ ทุกคน กดเข้า Play Store ไป แล้วก็พิมพ์คำว่า Skin Tool นะครับ ทุกคนนี่เดี๋ยวพิมพ์ให้ดูนะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ Skin Tool นะครับนี่พิมพ์ไป Skin Tool แล้วก็ค้นหา กดเข้าไปมันจะมี2แอปนะทุกคน ก็แล้วแต่จะโหลดนะ แต่อันนี้คือโหลด Skin Tool Pro Max นะ ก็กดเข้าไปแล้วก็ไปดาวน์โหลดมาก่อนนะทุกคน ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็เปิดเลยนะทุกคน กดเข้าไปใน Skin Tool เลยนะทุกคน แล้วก็กดไปตรง costume นะทุกคนไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมนะ แล้วแต่จะเลือกนะ มันจะมีหลายแพ็กเกจให้เลือกเลยนะ แล้วแต่จะเลือกนะว่าจะเอาอันไหนนะทุกคน แล้วก็กดไอ้สีเขียวๆนะทุกคนนะไอ้นั่นนะ เราต้องกดไอ้สีเขียวๆก่อนนะ มันถึงจะเป็นอันนั้นให้ พอกดปุ๊บมันจะมีไอ้โฆษณาขึ้นมาแล้วทุกคนก็ดูโฆษณาไปก่อนนะทุกคน ดูเสร็จปุ๊บเราก็กดนี้ให้มันขึ้นสีแดงๆมันถึงจะลง mod สำเร็จนะทุกคน ขึ้นสีแดงๆก็คือได้เลยนะ แล้วก็กดไปตรง skin ปืนอีกปุ๊บไอ้ลูกปืนอะกดเข้าไปปุ๊บแล้วก็เลือกเหมือนเดิม เลือกเหมือนเดิมเลยนะทุกคน แล้วแต่จะเอานะ บางอันมันก็ไม่ติดนะ เราก็ต้องเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่นั่นแหละ แล้วเราก็ลงเหมือนเดิมเลยนะ ลง mod เหมือนเดิมปุ๊บกดไปเหมือนเดิมให้มันเป็นเหมือนเดิม ขึ้นสีแดงก็คือได้เลยเหมือนเดิมนะ ขึ้นสีแดงเสร็จปุ๊บ เราก็กดออกจากแอป ออกจากแอปแล้วก็ไปเข้า Free Fire ไม่รู้ว่า Free Fire ธรรมดาจะได้ไหมแต่นี้กดเข้า Free Fire Max นะ ปึ๊บกดเข้า Free Fire Max ไป นี่นะทุกคนเราก็เข้าเกมมาแล้วนะ เข้าเกมมาปุ๊บแล้วก็มาดูนะ มาดู เราดูนะทุกคน นี่ก็เป็นหมวก F เลยนะทุกคน เนี่ย หมวก F มีหมวก F มีอะไรแบบตึงๆเลยนะทุกคน เดี๋ยวทำให้ดูนะแบบเสื้อผ้านี่แหละเราจะดูนะ นี่ มันก็จะเป็นหมดนะทุกคน บางหมวกก็ไม่ติดนะ นี่ดูอย่างเช่นอันนี้ก็เป็นหัวชมพูชมพูแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บ อันนี้หัวบาวันเลยนะ แล้วก็มันแล้วแต่หัวนะทุกคน ปึ๊บปึ๊บ อันนี้หมวกอันนี้ อันนี้แบบไอ้หน้ากากอะไรเนี่ย ตึงๆเลย ของแรๆก็มีนะ ลงมอดนี้แบบดีจริงๆเลยนะทุกคนสำหรับแบบบางคนแบบเป็นสายฟรีไม่มีไม่แบบอะไรอย่างนี้ก็ลงมอดนี้ก็แบบมีชุดตึงๆ มีชุดอะไรสวยๆใส่เหมือนคนอื่นเลยนะ นี่หัวคาบุกินะทุกคน แต่ต้องไปถอดผ้าปิดปากออกก่อน <laughs> นะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน โคตรเท่เลยนะ อันนี้ก็มอดหมวก F นะเนี่ยทุกคนนะ นี่ อันนี้ชุดอาบน้ำก็เป็นมอดหมวก F นะทุกคน อันนี้ก็เป็นแบบนี้นะ หน้ากากอะไรหมวกอะไรอย่างเงี้ยถ้าอยากมีหมวก F อีกอันก็คือไอ หมวกอะไรวะถ้าเป็นหมวก F อีกอันก็คือ หมวกนักโทษอะสีส้มๆอะเดี๋ยวใส่ให้ดูนะอันนี้หมวกไอ้นี้หัวปัดเปอันนี้อะไร นี่อันนี้ก็หัวนี้ ก็เป็นแบบนี้นะทุกคนบางอันก็ไม่ติดอย่างนั้นแหละ นี่หัวส้มก็เป็นหมวก F อีกอันนะทุกคนไอหมวกนักโทษอะก็เป็นหมวก F อีกอันเนอ ก็พวกหน้ากากพวกอะไรพวกนี้ก็ได้หมดเลยนะทุกคนนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะ หน้ากากหรืออะไรอย่างนี้ก็เป็นแบบนี้เลยนะ บางอันก็ไม่ติดนะติดเป็นบางอัน นี่ก็เป็นแบบนี้ หนวดอันนี้ คนที่ไม่มีตังเติมหรือแบบไม่มีหมวกเอไม่มีอะไรอย่างนี้ถ้าอยากมีก็ใช้มอดก็ได้เลย นี่นะทุกคนก็เป็นแบบนี้นะ ปึ๊บปึ๊บ แบบนี้เลยนะทุกคนนะ ส่วนหน้าตานี้ก็จะเป็นแบบนี้นะซึ่งเซิร์ฟไทยก็ยังไม่มีนะ อันนี้ก็มาก่อนนะ ก็แบบนี้เลยเท่ๆเลยนะ หมดตรงไง หน้านี้ไม่ค่อยได้อะไรหรอก ดูเสื้อนะทุกคนเสื้อก็แบบเท่ๆแร็กนาล็อกก็มีนะทุกคนดูดิแร็กนาล็อกก็มีนะชุดแร็กนาล็อกอะ ก็มี ก็แบบนี่สำหรับคนที่อยากมีเหมือนเขาอยากมีชุดตึงๆใส่มีอะไรอย่างงี้ก็ลงมอดนี้แบบมีหมดอะนะทุกคนแบบลงมอดก็มีหมดเลยนี่ แต่บางชุดอะไรก็ไม่ติดนะทุกคนบางครั้งก็ไม่ติด นี่เสื้อ นี่เท่ๆเลย เป็นแบบนี้นะทุกคน เราตอนนี้เราจะแบบ ไปอย่างรวดเร็วนะทุกคนแต่ไม่เร็วมากนะก็ให้ทุกคนดูๆไปนะก็ดูๆไปนะก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนนะ นี่นะทุกคน <laughs> บางอันก็แบบ ไม่ติดบ้างอะไรได้บ้าง ก็ดูๆไปนะทุกคน กางเกงนะทุกคนกางเกง นี่นะ กางเกงมียากุซ่าด้วยนะนี่ยากุซ่ามีรอยสักด้วยนะแต่ก่อนมันไม่มีตอนนี้มันมีแล้วนะ ยากุซ่าแบบมีรอยสักด้วยนะนี่ ดูนะ นี่นะทุกคนนะ ครับครับ ก็กางเกงก็เท่ๆก็มีเยอะนะทุกคนนะ ทีนี้เรามาดูท่าเต้นกันบ้างนะทุกคน อันนี้ท่าแบบซอง อันนี้นะ แต่ละท่าก็แบบเท่ๆก็มีนะทุกคน ดูดิ ท่านี้แบบอย่างเท่นะทุกคน ดูดิ โคตรเท่เลยนะทุกคนนะ โคตรเท่ <laughs> ดูดิทุกคน เท่จัด นี่นะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่นะแต่ละท่าเท่มาก แต่ละท่าคือแบบโคตรเท่นะ อันนี้ท่า UMP นะทุกคน ปัง โคตรเท่ อันนี้ท่าที่มันยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยนะ เท่เลยนะทุกคนนะ ดูดิ เอาอันนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้ท่าเศร้า อันนี้ท่านี้ ท่านี้ วิดพื้นนะทุกคน เอาค่ะ อันนี้ท่านี้ ปึ๊บปึ๊บ โคตรเท่เลย เอาตัวดำ เอ๊ะ หมด หมด ปึ๊บ อันนี้ท่า MP40 นะ นี่ก็เหมือนเดิม อันนี้ ท่านี้ แต่ละท่าก็ไม่เหมือนกันนะ แต่เป็นแบบประมาณนี้แหละ ก็หมดแล้วนะทุกคนนะ มีแค่ประมาณนี้แหละ หมดละ